ก็ให้ทุกคนทุกท่าน <coughs> จงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกของตัวเรา ให้ชัดเจน แล้วก็พยายามฝึกให้เกิดความเคยชิน หายใจเข้ามีความรู้สึกรับรู้อยู่หายใจออกมีความรู้สึกรับรู้อยู่ ทุกขณะลมหายใจเข้าหายใจออก ซึ่งท่านเรียกว่าสัมปชัญญะมีความรู้ตัวทั่วพร้อม แล้วก็ให้ ต่อเนื่อง จนกระทั่งเอาไปใช้ได้รู้เท่าทันการเกิดของใจ ใจส่งออกไปภายนอกได้อย่างไร การเกิดของขันธ์ห้าความคิดที่เราไม่ตั้งใจผุดขึ้นมาใจเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไร ถ้าสังเกตทันเขาจะแยกออกจากกัน เราก็จะมองเห็นความเกิดความดับเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งเป็นส่วนนามธรรม เห็นความเกิดความดับเป็นกุศลหรือว่าอกุศล พยายามฝึกให้เกิดความเคยชินเห็นความคิดของเรานั่นแหละซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม เขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ความไม่เที่ยงความไม่เที่ยงทุกอย่างลงที่อนัตตา ลงที่ความว่างเปล่าหมดแต่เวลานี้ <coughs> กิเลสต่างๆมาครอบงำเอาไว้กิเลสหยาบกิเลสละเอียดทั้งความอยากความทะเยอทะยานอยาก ทั้งยินดียินร้ายความคิดทุกชนิดนั่นแหละ กายของเราก็เหมือนกัน กายของเรานี่ก็ ถึงเวลาเขาก็จะลงไตรลักษณ์คือความตาย กลับคืนสู่สภาพเดิม คือดินน้ำลมไฟ รู้ไม่ทันการเกิดของใจเราใช้สมถะก็ไปดับอยู่กับลมหายใจบ้างอยู่กับการเดินบ้างแล้วแต่ความถนัดของตัวเรา ฝึกจนอบรมใจของเราได้ใจของเราอยู่ในโอวาทของสติปัญญาของเราได้ จะทำอะไรใจเกิดความยินดียินร้ายผลักไสหรือดึงเข้ามาหรือไม่ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมไม่รู้เรื่องธรรม แล้วก็ถ้าเราแยกได้เห็นได้ทำความเข้าใจได้ เราก็จะมองเห็นหนทางทันทีพอมองเห็นหนทางเราก็อบรมใจของเราอีกแต่ละวัน ก่อนที่จะคิดก่อนที่จะพูด ทั้งความอยากเขาก่อตัวอย่างไรเกิดอย่างไร จนอยู่ในโอวาทของสติปัญญาของเรา แล้วก็หนุนกำลังสติปัญญาไปใช้ทุกเรื่องเลยในชีวิต ไม่ใช่ว่าจะไปทำกระท่อนกระแท่นมันก็บางทีก็รู้บ้างไม่รู้บ้าง ความเกิดคือความหลงอันละเอียดที่สุด เราทำความเข้าใจแยกแยะ ขันธ์ห้าได้เขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นถูก ถ้าเราไม่ตามทำความเข้าใจให้ใจรับรู้ เราก็จะไม่เข้าใจในภาษาธรรมภาษาโลก เพราะว่าเราขัดเกลากิเลสออกไม่หมดดับความเกิดไม่ได้ เราก็ต้องพยายามทำให้ได้ต่อเนื่องให้ต่อเนื่องถึงไม่ต่อเนื่องก็พยายามทำความเข้าใจเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าหายใจออกให้เกิดความเคยชินให้เป็นธรรมชาติ ใจของเราเกิดความโลภเราก็พยายามละความโลภใจเกิดความโกรธเราก็พยายามละความโกรธด้วยการให้อภัยอโหสิกรรม มองโลกในทางที่ดีคิดดี อะไรที่จะเป็นบุญเป็นกุศลเราก็รีบทำไม่ปล่อยวันเวลาทิ้งอะไรที่จะเป็นกุศลเราก็พยายามรีบดับรีบละแต่ละวันแต่ละวันนั่นก็ตื่นขึ้นมาพรหมวิหารของเรามีไหมความเมตตาของเรามีไหมความอ่อนน้อมถ่อมตนสัจจะความกตัญญูสิ่งพวกนี้ก็ล้วนแต่เป็นบารมีบารมีส่งผลให้ใจไปถึงจุดหมายปลายทางกันอย่าไปทิ้งเด็ดขาดปฏิบัติศึกษาธรรมก็คือศึกษาใจของเรานั่นแหละ ศึกษากายของเรานั่นแหละไม่ว่าจะอยู่ในอริบทไหนยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายถ้ากำลังสติของเราไม่เข้มข้นก็ยากที่จะเข้าใจตรงนี้ก็ยากที่จะรู้ที่จะเห็นเห็นความเกิดความดับรู้เรื่องอัตตาอนัตตารู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา ในกายของเราซึ่งมีกันทุกคนจะมีมากมีน้อยจะคิดมากคิดน้อยขอให้เราดูต้นเหตุ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนเกิดแต่เหตุ เกิดเหตุแล้วก็มีผลมาอย่างนี้ ร่างกายของคนเรานี่แหละคือสนามรบอย่างดีกายของเรานี่ก็เป็นกฎของไตรลักษณ์กฎของความเป็นจริงถึงเวลาก็ไป อีกสักระยะเวลาหนึ่งก็จะเป็นของเราเพราะคนเราเกิดมาเท่าไหร่ก็ตายหมด ไม่ตายช้าตายเร็วแต่ไม่อยากตาย เราต้องทำความเข้าใจให้ได้เสียก่อน ทำความเข้าใจให้ได้เป็นผู้เตรียมพร้อมพร้อมที่จะอยู่พร้อมที่จะไปมีความสุขทุกเวลาขณะที่ยังไม่ได้ไป เราก็ต้องดูแลรักษาเขาไป พยายามกันอย่าปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลา